สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง BBkmm นะครับ วันนี้นะครับมีกล่องใหม่เข้ามานะครับเป็นกิจกรรม LINE Friends นะครับซึ่งตอนเช้าผมไม่ว่างเลยทุกคนเนี่ยเพิ่งว่างตอนค่ำนะครับก็เลยรีบมาอัดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่เลยครับ เป็นเหมือนแบบปลดล็อกนะครับแล้วก็ได้ของรางวัลตามคะแนนนะครับ ซึ่งของรางวัลนะครับจะได้คะแนนตามอันนี้ครับทุกคนก็คือเราจะทำภารกิจเหล่านี้ ซึ่งมีเยอะมากทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปรับของเราต้องปลดล็อก 600 UC ครับทุกคนแล้วก็ทำคะแนนเนี่ยตรงนี้ครับ มีทั้งหมดประมาณ 20 เวลทุกคนโอ้โหแล้วคะแนนเยอะมากทุกคน นี่ครับเวล 1 ทุกคน เป็นชุดดราก้อนบาวนะครับนี่ครับ แล้วก็จะเป็นพวก ส่งไก่ทุกคน นี่ครับ อันนี้เป็นกราฟิก กราฟฟิตี้ทุกคน แล้วก็ร่มครับนี่คือของที่เราจะได้ในแต่ละเวลนะครับทุกคน เนี่ยก็พอเป็นเวล 9 ก็เป็นหมวก แต่ดูสัญลักษณ์ครับหมวกอันนี้นะครับยังไม่ใช่ ถาวรนะครับทุกคนเพราะมันขึ้นเวลานะครับนี่ครับ1 2 3นะครับเลเวลนะครับทุกคน ส่วนอันนี้ถาวรครับเป็นกระทะทุกคน ไปเรื่อยๆนะครับพอเป็นเวลที่14นะครับ นี่เลยทุกคน เป็นเครื่องบินครับแต่ยังไม่ถาวรนะครับแล้วก็มีชุดครับ นี่ครับดราก้อนโคนี่นะครับ น่ารักเหมือนกันครับก็คือ จะได้2ชุดนะครับแต่ต้องทำภารกิจด้วยทุกคน แล้วก็มีเครื่องร่อนครับซึ่งเครื่องร่อนอันนี้เสียดายครับทุกคน มันไม่ถาวรทุกคน ซึ่งมันสามารถไปสุ่มแบบถาวรได้เดี๋ยวเราค่อยดูนะครับแล้วก็อันที่ 20 นะครับทุกคนเป็นรถ เดี๋ยวเราไปดูก่อนครับเป็นรถอัปเกรดทุกคนเป็นมอไซค์ครับที่ collab กับ LINE Friends นะครับอันนี้ขั้นปกติครับ ส่วนนี้ขั้นสูงครับนี่ครับสวยขึ้นมาหน่อยทุกคน แล้วก็ประกาศการกำจัดนะครับโอ้โหผมดูแล้วน่า จะชนยากอยู่ทุกคนแล้วก็รูปร่างสูงสุดครับ ถือว่าน่ารักเลยครับถ้าสำหรับคนที่ชอบสายแบลนะครับผมเฉยๆนะครับ โอเคครับ แล้วก็ถ้าเรามีครบทุก skin ทุกคน เราจะได้นี่ครับนามบัตรทุกคน เป็น LINE Friends นะครับโอ้โหโคตรเท่เลยทุกคน ตามด้วยกรอบทุกคนแล้วก็อวตารนะครับ ซึ่งนี่ครับเราไปดูที่รถเข็นครับ เราสามารถซื้อเป็น UC ก็ได้ทุกคนนี่ครับจะได้ถาวรครับไอ้พวกเนี้ย ที่มันไม่ถาวรในตารางอะครับ แล้วอันที่ยากทุกคนดูอันนี้ครับนี่ เครื่องร่อนทุกคน เครื่องร่อนจะได้ยากมากครับเพราะนี่ครับมันจะเป็นการสุ่มทุกคนทีละ20 UC นะครับหรือว่าถ้าเราได้คะแนนมาก็ทีละ30คือผมมองว่ามันยากทุกคนอันนี้แหละตัวยากเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราปลดล็อกกันดูก่อนนะครับ เราจะได้อะไรเลยครับ ถ้าเราปลดล็อกปุ๊บ แล้วก็รับทั้งหมด นี่ครับ เราจะได้ชุดครับทุกคน ชุดลายเฟนนะครับ แล้วก็วาวนะครับ โอเคครับ แล้วก็เป็นหมวกทุกคน คือถ้าใครไม่ทำภารกิจอะไรได้แน่ๆครับ ชุดนี้ครับ แล้วก็นี่ครับกิจกรรมล่าแต้มทุกคน อันแรก login ครับ ได้รับครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มันก็จะไหลไปเรื่อยๆทุกคน ทีนี้ อันเนี้ยจะสุ่มเป็น UC คือตอนเนี้ย ผมมีอยู่หมื่นกว่า UC ครับทุกคน 10,818 ผมใช้ปลดล็อกไปแล้ว 600 ครับ เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันดู ปลดล็อกเมื่อ โอ้โห สุ่มก่อนไม่ได้ด้วยทุกคน ต้องเลเวล 20 ก่อนทุกคนถึงจะสุ่มได้ โอเคครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งครับที่เข้ามานะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่เลยครับ เป็นสัตว์เลี้ยงครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวสัตว์เลี้ยงกันหน่อยนะ นี่ครับ น่ารักเขาเรียกอะไร เซลลี่อ่ะ เป็นเป็ดเหลืองทุกคน น่ารักครับ 750 ครับ ถ้าเราจะเลขนะครับ โอ้โห แล้วก็ 550 นี่ อันนี้ไม่ใช่เป็ดตัวที่2นะครับ แต่เป็นชุดครับทุกคน คือเราต้องสุ่มเป็ดเซลลี่ให้ได้ก่อนถึงจะมาใส่ชุดนี้ได้ครับ ถ้ามีแต่ชุดก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ส่วนอีกอันหนึ่งครับ เป็นชุดนะครับ นี่ครับ น่ารักนะครับ สีชมพูนะครับ ชุดเดทนะครับ อีกอันหนึ่งเป็นชุดเขียวทุกคน เป็นชุดกันฝนนะครับ เป็นกบน่ารักครับ แล้วก็อันนี้กระเป๋าครับ เวลหนึ่ง โอ้โห ทุกคน <laughs> เวลหนึ่งเป็นไข่ <laughs> น่ารักครับ แล้วก็เวลสองครับ นี่ครับ เป็นเพิ่งออกจากไข่ยังไข่ยังอยู่บนหัวเลยทุกคน แล้วก็นี่ครับ โตแล้วทุกคน เป็นเป็ดเหรอ หรือมันเป็นไก่อะ ก็จะ200ครับ ชุดจะเป็น250นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มอันนี้กันก่อน โอเคไหมทุกคน 10 ครั้งนะครับ 270 UC ครับ แล้วก็วันแรกนะครับ ครั้งละ 10 UC นะครับ ถึงเดือนหน้าเลยครับ วันที่ 3 นะครับ เดือนหน้านะครับ หมดเวลานะครับ เรามาลองกันเลยนะครับ 10 กล่องแรกทุกคน คือผมมีเหรียญอันนี้อยู่แล้วด้วยครับ 176 เหรียญนะครับ ดูทรงน่าจะยากอยู่ ดูทรง กึด โอ้โห อย่างละหนึ่งทุกคน แล้วก็ 20 ครั้งครับ จะได้ถังอาหาร ข้างล่างนะครับ แล้วก็ 40 ครั้งจะได้เป็นเศษนะครับ แล้วก็ 70 ครั้งนะครับ ได้เหรียญมาแลก 40 เหรียญครับ 100 ครั้งได้ 60 ครับ 150 ได้ 80 ครับทุกคน แล้วผมมีเหรียญเดิมอยู่แล้วด้วย โอเค นี่ครับ เป็นครับกราฟฟิตี้ทุกคน แล้วอันเนี้ยครับ ถ้ามันไม่ได้ชุดน่ะ หรือไม่ได้สัตว์เลี้ยงคือแลก โอ้โห ผมบอกเลยหนักทุกคนหนักจริงๆ ยากยาก ไปครับ กล่องที่เท่าไหร่แล้ว30ใช่ไหม ผมลองข้ามดูสิฟึบ อีกทีครับ40ทุกคน เฮ้ย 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 ทุกคน สัตว์เลี้ยงมา เฮ้ย เฮ้ย ไม่ยากอ่ะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย ได้ชุดด้วย เฮ้ย เฮ้ย รอบนี้เราไม่เกลือทุกคน หือ นี่ครับกันฝนอีกอันหนึ่งทุกคน โอ้โห ทุกคนโคตรดี เราส่งได้40ครั้งเองทุกคน ขอต่อหน่อย ตอนนี้ผมอยากได้ชุดขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> ชุดสัตว์เลี้ยงทุกคนโห 550 นะ ถ้าต้องเลขนะ สักหน่อยไม่ได้เหรอ คือตอนเช้าอ่ะวันนี้ผม มีภารกิจทั้งวันเลยครับทุกคนตั้งแต่ 7 โมงอ่ะทุกคน ก็เลยไม่ได้มาสุ่ม แล้วเห็นในกลุ่มแอบเห็น คันไม้คันมืออยู่พอดีเลย เอื้อจัดไป ปึ๊บ อุ้ยเสียงหาย โคตรดีอ่ะทุกคน ผมว่าหลังจากนี้น่าจะ โดนแล้ว หลังจากนี้น่าจะโดนแล้ว ตอนนี้ได้60 ครั้งนะครับ ผมจะสุ่มอีก40เหรอ ให้ครบ100เหรอ <laughs> ทุกคน เราข้ามดีไหม ปึ้ง เข้าไป อีกทีดิ ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่วะ80ใช่ไหม โอ้โห บทมันจะมา มันก็มารัวเลย อยากได้กระเป๋าเหมือนกันนะ เริ่มแล้ว เริ่มอยากได้เยอะแล้วทุกคน มา เฮ้ย ไม่ได้อะไรเลย รอบนี้ ขออีกหน่อยครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ฟึบ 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 ผมว่าเกลือแล้วทุกคน ผมว่าเกลือแล้วครับ เฮือ โอเคครับ อีก เรามี10 UC นี่หว่า นี่ครับ ปึ๊บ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  โอเค ผมว่ายากแหละ เอาจริง ไป ครั้งสุดท้ายครับทุกคน ครั้งสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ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  อือหือ ติดดีจัง ติดดีจัง น่าจะยากเลยครับ โอ้ จังหวะมันมานะ รอบนั้นรอบเดียวเลยทุกคน <laughs> รอบเดียวได้ทุกอย่าง โอเค รับของก่อนครับทุกคน อือหือ แล้วก็การสุ่มบางอย่างนะครับ เราก็มารับตรงนี้ได้ทุกคน นี่ครับ มันมีให้รับอะไรเนี่ย รับทั้งหมด ก็คือเหมือนเราสุ่มไปเยอะอะครับ มันก็จะมาได้คะแนนตรงนี้ด้วยครับ นี่ครับ ขึ้นมาเป็นเวล3เลยทุกคน แต่ว่ากว่าจะครบ20 เห็นมีคนบอกว่าเล่นแค่วันเดียวก็ครบแล้วทุกคน ผมเสียดายอ่ะ มันสุ่มไม่ได้ทุกคน นี่ครับ ได้ของแล้ว บางส่วนทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้เราได้อะไรบ้าง โอ้โห นี่ทุกคน โอ้ ชุดกันฝนทุกคนครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงครับทุกคน เรากดส่งไปเลย โอ้โห นี่ครับเครื่องแต่งกายไว้แลกครับทุกคน ไว้ว่ากัน โอ้ มีพ่นไฟด้วย <laughs> โอเค นี่ครับ สิ่งที่เราได้วันนี้ครับทุกคน ถือว่าโอเคนะครับทุกคน ไม่ถึงกับเกลือ แต่ถ้าผมว่าใครเกลือก็อาจจะเกลือยาวเลยครับทุกคน แล้วใครสุ่มกันแล้วบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ เกลือไม่เกลือทุกคน มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ใครจะเติม UC ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคน search ในเพจก็ได้ครับ BBkmm นะครับ UC ราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับ วันนี้ทุกคนผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม UC ราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับ ขอแนะนำเพจเติม UC by Admin X'Force นะครับ เพียงแค่ใช้ ID ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับผม